ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้น รอให้เธอกับฉันออกไปค้นไปตามหา
ยาวให้พี่ เอาอะไร ผลกระทบไปแล้วก็คนขายของไม่ได้ไม่มีรายได้ไงไม่มีรายได้มันก็เราก็ไม่มีตังค์มาซื้อเรารายได้เราลดลงอยู่แล้วค่ะกำลังซื้อมันไม่มีไงเหมือนต้นไม้เนี่ยนะมันเป็นอะไรที่เงินเหลือกินเหลือใช้ค่อยมาซื้อ คนคนก็เก็บตังค์ไปซื้อ อาหารการกินก่อน อ่า save เงินไว้ซื้อของกิน โอ้ยดีนะเพราะว่าตอนนั้นเศรษฐกิจกำลังเริ่มบูมอะบ้านเรากำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะก็ซื้อของเงินดีอยู่
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวจังหวัดระยองและก็ท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ก็ เป็นความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับที่จะให้พวกผมในส่วนจังหวัดนี้จะได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็แจ้งสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ ก็นับตั้งแต่มีมาตรการต่อเนื่องมาโดยลำดับจนถึงมีการ ประกาศนะครับมาตรการเคอร์ฟิวของรัฐบาล ขอขออนุญาตไม่ไม่ทราบได้ยินไหม นะครับประกาศเคอร์ฟิวของรัฐบาลนะครับทางจังหวัดระยองนะครับก็ได้ออก มาตรการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ห้ามการให้การงดนะครับ ห้ามก็เช่นห้าม สถานบันเทิง หรือสถานบริการต่างๆนะครับ ก็ให้ปิดในช่วงระยะเวลาหนึ่งและตอนหลังก็มีการออกประกาศเพิ่มเติมให้ปิดต่อเนื่องอีกนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ปิดห้างสรรพสินค้ายกเว้นในส่วนที่จะต้องจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในตอนหลังก็จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของ เอ่อนอกจากซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จะมีสิ่งก่อสร้างนะครับที่ จำเป็นต้องใช้แต่ต้องเปิดเป็นเวลาคือ สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางวัสดุก่อสร้างนะครับ นอกนอกจากนี้ครับก็จะมีการ ประกาศในช่วงสุดท้ายที่ ออกไปฉบับสุดท้ายก็คือห้ามจำหน่ายจ่ายแจก สุราและก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เพื่อลดการที่จะซื้อและไปมั่วสุมตามสถานที่ต่างๆนะครับเพราะตอน หลังได้มีประกาศของ หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับก็คือท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งทำหน้าที่นี้ด้วย ที่ได้ออกประกาศห้ามชุมนุม ห้ามทำกิจกรรม ห้ามมั่วสุมนะครับเพื่อเป็นการลดการที่จะแพร่กระจายเชื้อตัวนี้นะครับ ดังนั้นในช่วงท้ายมาตอนหลังเนี่ยทางทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าท่านจึงให้ทางส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ขอความร่วมมือไปทาง เจ้าของ โรงแรมอพาร์ตเมนต์ รีสอร์ทต่างๆนะครับให้ช่วยกันดูตรงนี้นะครับว่ามีการมั่วสุมในเข้าลักษณะที่จะเป็นการสุ่มเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อตัวนี้หรือเปล่ารวมไปตลอดไปถึงการแจ้งผ่านไปทางท้องถิ่นต่างๆนะครับให้ช่วยดู ในเรื่องของที่สาธารณะ นะครับโดยเฉพาะ ตามหาดชายหาดต่างๆนะครับเพราะว่าจะมีกลุ่มบุคคล บางกลุ่มที่ยังไป จับกลุ่มแล้วก็ ดื่มทานอะไรด้วยกันนะครับตรงนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงซึ่งพอ มีประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะที่กฎหมายครอบคลุมไปถึงนะครับก็ต้องขอความร่วมมือกันนะครับให้งดเพื่อลดการแพร่กระจาย ในส่วนการให้พึงปฏิบัตินั้นนะครับก็เหมือนกับภาพรวมโดยทั่วไปที่ได้เคยพูดคุยและคิดว่า ทุกท่านก็คงจะพอรับรู้รับทราบมาแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของการห้ามนั่งทานอาหารในร้านค้านะครับโดยให้ซื้อ เพื่อนำกลับไปทานที่บ้านนะครับ และตอนนี้ผู้ว่าท่านก็ได้ขอความกรุณาในเรื่องของการให้คือให้ใส่หน้ากาก ก่อนออกจากบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือท่านต้องการให้ทุกคนนะครับ ก่อนออกจากบ้านต้องให้ใส่หน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนที่การให้ขอความร่วมมือมาโดยลำดับนั้นก็คือการ รักษาระยะห่างนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนบุคคลหรือทางสังคมที่เราใช้คำว่า social distancing นะครับตรงนี้ ยกตัวอย่างในการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลไม่ว่าจะไปการนั่งการยืนการเข้าคิวต่อแถวอะไรต่างๆพวกนี้นะครับควรเว้นระยะให้มีความปลอดภัยสูงสุดก็คือ หนึ่งถึงสอง เมตร ลดการสัมผัสหรือการใช้จับสิ่งของร่วมกันนะครับและถ้าเผลอไผลไปก็ให้มันล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ส่วนการงดนะครับ ก็มีประกาศของจังหวัดนะครับได้ออกประกาศไป หลายฉบับเพื่อต่อเนื่องกันในเรื่องเกี่ยวกับการงดในกรณีที่จะไปรวมตัวหมู่คนมากๆงานประเพณีต่างๆนะครับงานบุญ นะครับตรงจำเป็นที่ต้องเลื่อนก็ต้องเลื่อนยกเว้นงานที่จำเป็นจริงๆเลื่อนไม่ได้ก็ต้องใช้มาตรการ ตามที่มีอยู่ในเรื่องของการป้องกันมาตรการความเสี่ยงนะครับเช่นงานศพอย่างเงี้ยจำเป็นต้องจัดก็ต้องมีมาตรการ รองรับให้ครอบคลุมนะครับ ในเรื่องของการงด ให้บริการนะครับของส่วนราชการต่างๆนะครับก็จะมี หลายส่วนราชการทีเดียวนะครับตอนนี้ที่ งดการให้บริการซึ่งบางส่วนนี้ ไปร้อยละแปดสิบเก้าสิบก็มีบางส่วนก็เป็นลดลักษณะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีอันนี้เพื่อ ลดการแออัดในสถานที่จะให้บริการซึ่งเป็นส่วนลักษณะสุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นของส่วนสำนักงานที่ดิน ที่งดการให้บริการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมอันนี้เคยนำเรียนพี่น้องและก็สื่อมวลชนไปแล้วนะครับยกเว้นส่วนที่จะต้องกระทบทางด้านกฎบัตรกฎหมาย ถ้าไม่ดำเนินการแล้วจะต้องเสียสิทธิ์ นะครับเช่นการไถ่ถอนขายฝาก การคัดค้านในเรื่องของส่วนต่างๆที่จำเป็นนะครับจะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลต่อไปทำนองนี้ ส่วนของปกครองหรือท้องถิ่น งานด้านทะเบียนก็เป็นการงด ยกเว้นแจ้งเกิดแจ้งตาย งานขนส่งนะครับส่งขนส่งจังหวัด ก็งดการอบรมการทดสอบการขอรับใบอนุญาตพวกนี้นะครับ สำนักงานจัดหางานก็งดการให้บริการการขึ้นทะเบียนรายงานตัวของผู้ประกันตน ประกันสังคมนะครับงดการให้บริการการจ่ายประโยชน์ทดแทน งานประสานการแพทย์ งานธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆการคืนเงินสมทบ สำนักงานพาณิชย์จังหวัด งดการจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับแล้วก็งดการออกหนังสือรับรองนิติบุคคล สำนักงานคุมประพฤตินะครับ งดการรับรายงานตัวผู้ถูกคุมประพฤติและก็การจัดกิจกรรมอบรมที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า พี่น้องประชาชนนะครับประสงค์จะไปติดต่อราชการส่วนใดทั้งตามที่ผมได้กล่าวแล้วแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับก็ ให้โทรไปติดต่อประสานงานก่อนเพื่อรับทราบว่า อาจจะต้องไปดำเนินการได้หรือไม่แค่ไหนเพียงใดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เสียเวลานะครับ นอกจากนี้ครับในกรณีที่ เป็นการงดในส่วนของ การทำกิจกรรมที่สำคัญนะครับก็จะมีของ ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้มี ออกเป็นประกาศกระทรวงมานะครับซึ่ง ให้งดการจัดงานในวันสงกรานต์นะครับแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ไม่ให้เดินทางกลับภูมิลำเนาในวันสงกรานต์นะครับ เนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นวันหยุดราชการแล้วแต่ทีนี้พี่น้องประชาชนของพวกเราบางที ก็ยังยึดติดในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตรงนี้จำเป็นต้องขอความ ร่วมมือนะครับเพื่อลดการแพร่กระจาย ในส่วนรายละเอียดเดี๋ยวช่วงท้าย ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอาจจะกรุณาให้ข้อมูลในตรงนี้นะครับ เรื่องที่อยากจะนำเรียนพี่น้องอีก ส่วนหนึ่งก็ตามที่ทุกท่านทราบเรื่องประกาศเคอร์ฟิวนะครับเมื่อประมาณสักเกือบสัปดาห์แล้วเนี่ยนะครับว่า ห้ามออกจากเคหสถานนะครับตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะครับอันนี้ก็มีข้อยกเว้นในตัวบุคคลก็จะเป็นบุคคลด้านการแพทย์ การธนาคารขนส่งสินค้าตรงนี้พวกเราคงทราบครับคนที่ทำงาน กะกลางคืน ถ้าจำเป็นต้องดำเนินการต่อนะครับยังไม่ปิดเนี่ยก็ต้องมีการรับรองจากสถานประกอบการนะครับส่วนเหตุจำเป็นอื่นๆนั้นต้องอยู่ในดุลพินิจของ เจ้าพนักงานตาม ที่มีการกำหนดไว้ตรงนี้ ก็หลายๆส่วนก็ได้มีโทรมาสอบถามอยู่เป็นระยะ ไปกรีดยางกลางคืน ออกในช่วงเคอร์ฟิวได้ไหม ขนส่งสินค้าลักษณะเป็นลงลงของสินค้าเกษตรได้ไหมทำนองนี้นะครับก็ได้ให้คำอธิบายแนะนำไปนะครับในส่วนที่จำเป็นก็ต้องขออนุญาตพนักงานเจ้าหน้าที่ไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากขอความ อนุเคราะห์และทำความเข้าใจกับพี่น้อง ท่านคงได้ยินเรื่องของการกักตัว พี่น้องกลุ่มเสี่ยงนะครับ กลุ่มเสี่ยงนี้มี ทั้งช่องทางที่มาจากต่างประเทศและ ที่มาจากจังหวัดกรุงเทพหรือปริมณฑล ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับซึ่งถ้ามาอยู่ในระยองแล้วเนี่ยจะต้องเข้าสู่ สถานกักตัวนะครับตรงนี้ ถ้า จริงๆแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาติดเชื้อหรือไม่นะครับแต่อยู่ในระยะที่ต้องเฝ้า ใน สิบสี่ วันตามที่เรารับรู้รับทราบนะครับถ้าเกิดว่า ไปอยู่ใน บ้านเขาเรียกว่า home quarantine นะครับอยู่บ้านของตัวเองตรงนี้ก็จะเป็นกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขนะครับจะลงไปตรวจสอบเป็นระยะเมื่อพ้น สิบสี่ วันก็ตรวจสอบว่า มีเชื้อหรือไม่มีเชื้อก็จะได้ ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปในลักษณะที่มาเป็นทีมตอนนี้ในส่วนของจังหวัดระยองนะครับทางท่านผู้ว่าได้สั่งการให้มีเขาเรียกว่า local quarantine ก็คือ กักตัวในพื้นที่นะครับอาจจะใช้เป็นลักษณะโรงแรมรีสอร์ท นะครับหรือสถานที่ที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจพี่น้องในพื้นที่ที่กลุ่มคนกลุ่มนี้ ไปกักตัวอยู่นะครับว่า ไม่ให้วิตกจนเกินไปนะครับเพราะกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่อยู่ในลักษณะของการเฝ้าระวัง ยังไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนติดเชื้อก็ได้นะครับเมื่อพ้นระยะ สิบสี่ วันแล้วก็จะมีผลปรากฏออกมาซึ่งถ้าพบว่ามีอาการติดเชื้อทางคุณหมอหรือทางโรงพยาบาลก็จะรับไปโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พี่น้องในพื้นที่เพราะเท่าที่สังเกตมาในหลายพื้นที่ก็อาจจะมีออกสื่อบ้างว่าคนในพื้นที่ คัดค้านกลัวแพร่เชื้อไม่ให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็อยากทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนว่า กรณี ลักษณะการกักตัวอย่างนี้เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในข่ายกลุ่มเสี่ยงแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นผู้ติดเชื้อนะครับก็ต้องเฝ้าระวังและก็มีมาตรการของทางสาธารณสุขรองรับโดยลำดับต่อไปอยู่แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มันจะกลายเป็นเรื่องที่จะ พูดกันปากต่อปากไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องการ ข้อมูลข่าวสาร อันเป็นเท็จที่อาจจะเผยแพร่มาทางช่องทางใดช่องทางหนึ่ง แล้วก็ขาดการกรองนะครับยกตัวอย่างวันสองวันนี้ก็จะบอกว่า ระยองปิดเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามรัฐบาลสั่งแล้วใช่ไหมนะครับขนาดผม คนคนเดียวเองยังรับโทรศัพท์ตั้งหลายทางหลายหลายสายหมายความว่าสื่อตรงนี้ที่แพร่กันเองนะครับทางโซเชียลเนี่ยไปได้เร็วมากก็ต้องอธิบายว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็มันต้องมีลำดับขั้นตอนของมัน คงไม่ใช่ประกาศเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงทีเดียวคงมีขั้นตอนตอนนี้สี่ทุ่มถึงตีสี่ถ้าสถานการณ์ ยังควบคุมไม่ได้หรือดีขึ้นกว่านี้ ก็มีมาตรการต่อเนื่องซึ่งผมคิดว่า ยังไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็คงพี่น้องทางรัฐบาลก็คงจะชี้แจงและแจ้งให้ทราบ โดยลำดับต่อไปอยู่แล้วนะครับตรงนี้ถ้า มีข้อมูลข่าวสารอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับอยากจะให้สอบถามมาทางศูนย์โควิดระยองนะครับตอนนี้ถ้าถ้าเป็นเบอร์ ราชการก็จะ ที่เคยนำเรียนไปนะครับศูนย์ สาม แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สาม แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ หก แปด แล้วก็จะมีของศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ของจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองที่รับอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วแล้วก็ทางสาธารณสุขก็มีนะครับตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ กรองแล้วแล้วก็เชื่อถือได้นะครับจะได้ไปเผยแพร่ต่อไปนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติของ เจ้าหน้าที่นะครับราชการทุกส่วนตอนนี้ ขอให้ท่าน เชื่อใจได้นะครับเพราะท่านผู้ว่าสั่งการแล้วว่าห้ามออกนอกพื้นที่คือให้อยู่ช่วยกันทุกส่วนราชการในการจะแก้ไขสถานการณ์ ในทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องนะครับห้ามลานะครับยกเว้นเป็นเหตุจำเป็น ที่ยิ่งยวดอย่างแท้จริงต้องขออนุญาตจนถึงท่านผู้ว่านะครับ ก็ในส่วนของ สถานการณ์ภาพรวมก็คงเป็นลักษณะนี้นะครับในส่วนของสถานการณ์ทั่วไปนะครับสถานการณ์ของทางการแพทย์ของจังหวัดระยองแต่ขออนุญาตให้ทางคุณหมอท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองเป็นผู้ให้ข้อมูลครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านรองผู้ว่านะครับและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็เป็นสถานการณ์ ด้านโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดระยองนะครับผมวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายแพทย์สูจังหวัดให้มาให้ข่าวนี้นะครับ สถานการณ์ตั้งแต่วันที่สามมกราคมสองพันสิบสามถึงวันที่เจ็ดเมษายนสองพันสิบสามนะครับจังหวัดระยองพบผู้ป่วยยืนยันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือเรียกโควิด สิบเก้า เนี่ยทั้งหมดหกรายนะครับเป็นเพศชายสองเพศหญิงสี่ อายุเฉลี่ยที่ยี่สิบเจ็ดปีนะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอปลวกแดงหนึ่งรายอำเภอเมืองระยองสี่รายและบ้านฉางหนึ่งรายนะครับปัจจุบัน ผู้ป่วยที่ทั้งหมดเนี่ย เป็นระยะที่ติดเชื้อไม่รุนแรงนะครับ รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตอนนี้นะครับ มีหนึ่งรายนะครับที่เหลือเนี่ยได้กลับไปหมดแล้วนะครับ ในห้าคนนะครับในทั้งหมดหกคนเนี่ยหนึ่งคนรักษาส่งต่อไปที่กรุงเทพนะครับห้าคนอยู่ในจังหวัดระยองนะครับซึ่งรักษาจังหวัดระยองนะครับทั้งห้าคนนี้หายหมดแล้วนะครับสี่คนกลับบ้านไปแล้วนะครับหนึ่งคนตอนนี้นอนพักรักษาตัวก็แพทย์อนุญาตให้กลับแล้วแต่เนื่องจากว่าอยากอยู่ต่อเพราะว่ารอคอยครอบครัวเขาให้พร้อมนะครับก็ทำอยู่โรงพยาบาลอีกหนึ่งนะครับมีคนไข้ที่ต้องสงสัยนอนรักษาตัวอีกสองคนนะครับ ปัจจุบันตั้งแต่วันที่สามมกราคมเนี่ยเราได้ส่งเพื่อตรวจหาเชื้อเนี่ยไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสามรายนะครับ อยู่ที่อำเภอพื้นที่อำเภอเมืองสักหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายบ้านฉางสิบห้าราย บกแดงสิบนิคมพัฒนาสิบเอ็ด แกลงสิบสองบ้านค่ายสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเลยนะผ่านประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับก็นับว่าเป็นเกิดจากพวกเราร่วมมือกันนะทั้งทางตั้งแต่ผู้ว่าที่ออกมาต่างๆนะคณะกรรมการพร้อมกับประชาชนทุกคนร่วมมือกันอย่างดีนะครับยังไม่พบผู้ป่วยรายใหม่อีกเลยนะครับ อันที่สองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่ที่ท่านรองผู้ว่าได้พูดถึงนะครับว่าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะมีสองอย่างคือหนึ่งที่เดินกลับจากต่างประเทศถ้ากลับต่างประเทศเนี่ยรัฐบาลก็ ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มีมาตรการออกมาอย่างดีนะครับ เอ่ออย่างที่กรุงเทพก็เรียกว่าเข้าสับ state quarantine คือจัดที่พักให้ตั้งแต่ลงสนามบินเลยนะครับในคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ให้มาเอ่อกักอยู่ที่ จังหวัดตัวเองเรียกว่า local quarantine ซึ่งจังหวัดระยองเมื่อกี้ท่านรองผู้ว่าที่แจ้งมาแล้วนะครับว่าได้มีการจัดสถานที่ให้นะครับในท้องที่ที่เหมาะสมและ รีสอร์ทโรงแรมนะครับซึ่งนี้ให้ความมั่นใจนะครับ การหาสถานที่นี้นะครับเราได้ดูแล้วนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมทางอาคารนะครับจัดเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเข้าไปช่วยดูแลนะครับและคอยติดตามนะครับว่าระหว่างที่กักตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการนะครับเราส่งที่โรงพยาบาลได้ทันทีนะครับซึ่งทุกโรงพยาบาลพร้อมที่จะดูแลในส่วนนี้นะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่สัมผัสนะครับในกลุ่มที่เป็นในจังหวัดระยองนะครับหลายท่านเนี่ยก็ เป็นสัมผัสนะครับก็ยังเรียกว่ายังไม่เป็นงั้นเราก็มีการให้กักตัวอยู่ที่บ้านเรียกว่า home quarantine นะครับกลุ่มนี้ก็มีข้อแนะนำว่าหนึ่งเราให้เขามีการวัดอุณหภูมิตัวเองนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลให้ทางเจ้าสาธารณสุขซึ่งไปคอยติดตามอยู่ถ้าเขามีอาการไข้ไอน้ำมูกเราจะพบแพทย์นะครับ ที่สองคือแนะนำให้เขาหลีกเลี่ยงนะครับที่จะอยู่ใกล้ชิดกับคนในบ้านนะครับพยายามแยกตัวออกนะครับอย่าใช้ของใช้ร่วมกันนะครับแยกอาหารเครื่องดื่มต่างๆออกจากกันนะครับแล้วก็ครบสิบสี่วันแล้วนะครับเราไปเช็คดูแล้วก็ถ้ามีอะไรก็เรียกว่าปกตินะครับอันนี้ก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับก็ขอให้สร้างสุขอนามัยที่ดีนั้นยึดหลักเรื่องลดเลี่ยงแล้วก็ดูแลนะครับลดลดความเสี่ยงต่างๆโดยการลดการแตะต้องของใช้ส่วนกลางถ้าแตะต้องแล้วก็พยายามล้างด้วยแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะให้สะอาดนะครับ เลี่ยงนะครับเลี่ยงที่จะออกนอกบ้านนะครับตามมาตรการ social distancing นะครับ เราก็มีมาตรการออกมาแล้วนะจริงๆสำคัญอย่าให้อยู่บ้านมากที่สุด นะครับอยู่บ้านนะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อโรคด้วยนะครับและท้ายก็ดูแลตัวเองนะครับคอยหมั่นดูแลว่าสังเกตว่ามีอาการปกติอะไรไหมสุขภาพให้แข็งแรงนะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ที่แจ้งไว้แล้วก็ถ้ามีอาการเช่นมีไข้ไอก็ประสานมาหรือติดต่อมาทางสาธารณสุขได้นะครับเรายินดีที่จะดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์นะครับเรื่องความมั่นใจเรื่องสถานที่กักกันตัวนะครับ อันต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับอสมนะครับผู้สูงอายุซึ่งมีข่าวมานะครับว่าเราเอาอสมที่อายุมากไปดูแลต่างๆซึ่งจริงๆแล้วทางสาธารณสุขมีเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนื่องจากโรคนี้เรารู้แล้วว่ากลุ่มที่สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงงั้นอสมที่มีสูงอายุนะเช่นอายุเกินที่กำหนดเช่นเจ็ดสิบปีนะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่ได้เข้าปฏิบัติการในเรื่องการติดตามคนไข้พวกนี้นะครับขอให้มั่นใจได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากความห่วงใยนะครับ ทั้งผู้บริหารนะครับทั้งทางจังหวัดทั้งคณะกรรมการนะครับเราเข้าใจว่า ทีมสาธารณสุขนะครับตอนนี้เรียกว่านักรบชุดขาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรียกว่า ด่านหน้าในการดูแลประชาชนนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางสื่อมวลชนนะครับประชาชนนะครับและหน้าที่ผมก็เป็นหนึ่งในนักรบชุดขาวเนี่ยที่จัดการดูแลตรงนี้นะครับมีทุกคนมาให้กำลังใจนะครับ มีมอบของบริจาคนะครับแล้วก็ทำคลิปทำอะไรต่างๆส่งมาให้นะครับซึ่งขอให้มั่นใจว่าทุกคนตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับเพื่อดูแลประชาชนนะครับ อย่างต่างประเทศเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีความอาจจะขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆแต่ตอนนี้นะครับสาธารณสุขเองก็ยังมีความพร้อมนะครับแต่ถ้าท่านจะมอบของบริจาคนะครับเพื่อจะช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับยินดีนะครับเราก็พร้อมที่จะรับแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์แล้วก็ช่วยประชาชนต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณคุณหมอนะครับในส่วน
ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้นรอให้เธอกับฉันออกไปค้น